สวัสดีครับทุกคนวันนี้มาพบกันอีกแล้วกับติติ Bravo และมุมมองน้ำมันนะครับประจำวันที่ ยี่สิบเอ็ด ธันวาคมนะครับก็ใกล้สิ้นเดือนกันแล้วเนาะเดี๋ยวเรามาอัปเดตแผนกันนะครับว่าในสัปดาห์นี้นะครับก็น่าจะเป็นสัปดาห์รองสุดท้ายของปีนี้แล้วนะครับเดี๋ยวเรามาดูกันว่าเราจะมีแผนยังไงกันต่อดีนะครับก็เดี๋ยวมาขออัปเดตกันก่อนเนาะในภาพของ Day เลยแล้วกันนะครับของชุดเก่านี้ขอล้างทิ้งไปก่อนนะครับเพื่อจะได้ง่ายต่อการวิเคราะห์เนาะก็เดี๋ยวมาดูนะครับถ้าดูในภาพของ Day นะครับในเมื่อวานนี้นะจะมีการปิดแดงลงมาเล็กน้อยนะครับเป็นแท่งแดงปิดลงมานะครับในชุดนี้เนาะแต่ถ้าจากที่เราสังเกตเห็นนะครับ เราจะสังเกตเห็นว่าจากสัปดาห์ก่อนเนาะที่เราวิเคราะห์ไว้นะครับจะมีการส่งจาก demand zone ชุดนี้นั่นเองนะครับส่งขึ้นไปเนาะ นี่ เป็น demand นี้นะครับแล้วก็เกิดสัญญาณ divergence ส่งขึ้นไปนะครับและจุด supply นะครับที่เราจะรอนะครับถ้าในภาพของ day เนาะเราจะสังเกตเห็นว่ามี supply ที่รออยู่คือชุดนี้เนาะและในภาพของ day นะครับปัจจุบันนี้ยังไม่ได้เป็นเทรนขาขึ้นที่สมบูรณ์นั่นเองนะครับเราจะสังเกตเห็นว่าก็ยังคงเป็นเทรนขาลงเช่นเดิมนะครับเพราะฉะนั้นนะครับในวันนี้นะครับเราจะสังเกตง่ายๆว่าจะมีการวิ่งอยู่ในกรอบของราคาประมาณเดิมนี่แหละแล้วเราจะเทรดยังไงดีนะครับด้วยความที่สัปดาห์นี้เป็นสัปดาห์รองสุดท้ายนะครับก่อนสิ้นปีนี้แล้วเนาะก็ระมัดระวังในการเข้าเทรดกันด้วยละกันนะครับถ้ามีกลยุทธ์ไหนให้เราเข้าเทรดได้เราถึงจะพิจารณาในการเข้าเทรดเนาะแต่ถ้าไม่มีเราก็อาจจะพักไปแล้วก็ได้นะครับในสัปดาห์นี้นะครับรวมถึงสัปดาห์หน้าด้วยเนาะถ้าไม่มีกลยุทธ์ไหนให้เราเข้าเทรดนะครับด้วยความที่เป็นสิ้นปีเนาะเราก็อาจจะแบบหยุดพักผ่อนนะครับไปใช้ชีวิตกันทีนี้ครับพอ drop ลงมาดูในสี่ชั่วโมงนะครับเราจะสังเกตเห็นว่านะในสี่ชั่วโมงนะครับสามารถทำ low ทำ high ที่สูงขึ้นได้แล้วในลักษณะนี้เนาะเราจะสังเกตเห็นว่า low แล้วก็ high ปรับตัวสูงขึ้นแล้วนะครับในชุดนี้เนาะ ทำให้ ถือว่าเป็นเทรนขาขึ้นที่สมบูรณ์แล้วนะครับในภาพของสี่ชั่วโมงเนาะในจุดนี้นะครับเราจะสังเกตเห็นว่าจุดประคองเทรนจะอยู่แถวๆนี้ใช่ไหมครับและทีนี้แต่ demand ที่เราจะสามารถรอรับได้นะครับถ้าเกิดว่าราคาปรับตัวลงมาเนาะจุดแรกนะเดี๋ยวจะให้เป็นตรงจุดนี้ไว้นะครับเป็น demand นะครับที่สามารถปรับตัวลงมาเนาะเราจะมารับของตรงนี้นะครับเพื่อ buy ขึ้นไปต่อได้เช่นเดียวกันนะครับและอีกจุดหนึ่งนะครับจะเป็นชุดนี้นะครับที่ซ้อนกันอยู่เนาะและจุดที่ภาพของภาพนี้นะครับที่เรารอกันตลอดเลยเนาะก็คือเป็นภาพของการเกิด pattern คิว เอ็ม นั่นเองนะครับเป็นชุดนี้เนาะแต่ปรากฏว่าเขายังไม่ได้ลงมาใช้นะครับมีโอกาสที่เขาจะลงมาใช้ด้วยเช่นเดียวกันเนาะแล้วก็ปรับตัวขึ้นไปนะครับเดี๋ยวขอวัดไว้หน่อยนึงเนาะสวิงนี้ขึ้นไป high สูงสุดนะครับจุดที่เราจะรอนะครับอยู่แถว หกสิบเอ็ดจุดแปด ถึง เจ็ดสิบแปดจุดหก ตรงนี้เนาะ เป็นกรอบ คิว เอ็ม นะครับที่เราจะรอนั่นเองนะตรงชุดนี้นะครับมีโอกาสที่ราคาจะปรับตัวลงมาใช้เนาะในกรอบ คิว เอ็ม นี้นะครับและจุดถัดไปนะครับ supply ที่เขามีโอกาสปรับตัวขึ้นมาถึงนะครับใกล้ที่สุดนะครับก็คือจะเป็น supply ของชุดนี้นั่นเองนะที่ซ้อนกันอยู่เนาะที่ได้ตีไว้ ตั้งแต่สัปดาห์ที่แล้วนะครับ จริงๆกรอบนี้นะครับเขาเป็นจุดหนึ่งนะครับที่มีนัยสำคัญเช่นเดียวกันนะครับ ถ้าเราสังเกตเห็นนะครับ ถ้าเราสังเกตเห็นนะครับ รวบสวิงแบบนี้เนาะเราจะสังเกตเห็นว่าตรงจุดที่เขามาปรับตัวเด้งลงมานี้นะครับ ตรงชุดนี้ก็จะมาเด้งที่ คิว เอ็ม Sell เช่นเดียวกันนั่นเองเนาะเนี่ยเด้งที่ หกสิบเอ็ดจุดแปด นะครับถึง เจ็ดสิบแปดจุดหก นั่นเองนะครับใน area ของช่วงนี้นั่นเองนะครับที่เป็น คิว เอ็ม Sell ลงมาเนาะแต่ปรากฏว่าถ้าชุดนี้ปรับตัวลงมาแล้วนะครับก็ถือว่าถูกใช้ไปแล้วนั่นเองนะครับขอลบทิ้งไปเลยเนาะ ทีนี้ครับถ้าเกิดว่าใน สี่ ชั่วโมงเนี่ยเราสังเกตเห็นว่าเป็นเทรนขาขึ้นเนาะวันนี้เราก็จะมองหน้าเทรด buy เป็นหลักนะครับแต่ส่วนของภาพ day ถึงแม้ว่าจะยังไม่ได้เป็นเทรนขาขึ้นนะครับแต่ก็ยังมีสัญญาณของการเกิด bull div ส่งขึ้นไปนั่นเองเนาะทำให้มีโอกาสที่จะพิจารณาเทรด buy ต่อได้ตราบใดที่ยังไม่ไปชน supply ที่ใหญ่กว่านั่นเองนะครับ ทีนี้มาต่อกันในภาพที่เล็กลงแล้วกันเนาะมาดูในที่ของ หนึ่ง ชั่วโมงนะครับหนึ่งชั่วโมงนะครับเราจะสังเกตเห็นนะครับว่าตรงจุดที่ตีไว้เนี่ยตรงชุดนี้เนาะจุดที่เราจะพิจารณาเทรดนะครับก็คือเป็นจุดเดียวกับโซนของ สี่ ชั่วโมงเลยนั่นเองนะครับในชุดนี้เนาะถ้าหากว่าราคานะครับปรับตัวลงมาเนาะและเกิดสัญญาณ confirm ให้เราสามารถเทรด buy ได้นะครับเราสามารถพิจารณาเทรด buy ขึ้นไปได้เลยนะครับในชุดนี้นั่นเองเนาะที่เดียวกันเลยนะครับส่วนของกรอบเมื่อกี้เนาะกรอบเมื่อกี้จะเป็นกรอบที่ใหญ่มากๆนั่นเองนะครับที่เป็น สี่ ชั่วโมงตีไว้นะครับเป็น demand zone ตรงชุดนี้เนาะขอขยับลงมาเหลือแค่นี้แล้วกันนะครับเป็น demand ที่สำคัญนั่นเองเนาะถ้าหากว่าราคานะครับปรับตัวลงมานะครับเกิดว่าเขาปรับตัวลงมาเนาะตรงชุดนี้นะครับไม่มีสัญญาณให้เราเข้าเทรด confirm ได้นะครับแต่สามารถพิจารณาได้นะในชุดนี้นะครับถ้าพี่ๆที่อยู่ในคอร์สของ Bravo Trade Academy เรานะครับจะมีอยู่คอร์สหนึ่งนะครับที่สามารถพิจารณาเทรดขึ้นไปได้นั่นเองนะครับแล้วก็ถ้าเกิดว่าตรงชุดนี้เอาไม่อยู่นะครับเราจะมารอรับตรงชุดข้างล่างแทนนะครับนี่เนาะแล้วค่อยพิจารณาเทรด buy กันขึ้นไปนะครับประมาณนี้แหละนะสำหรับกรอบ demand ที่เราจะให้ไว้ในวันนี้นะครับจะขอ mark ราคาไว้หน่อยเนาะก็คือกรอบราคานะครับที่ เจ็ดสิบสองจุดเก้าสาม นะครับและกรอบราคาถัดไปนะครับอยู่ที่ เจ็ดสิบเอ็ดจุดสี่หนึ่ง นะครับแล้วก็สุดท้ายนะครับเป็นกรอบ คิว เอ็ม นะครับอยู่ที่ เจ็ดสิบจุดหกหก นั่นเองเนาะที่เราสามารถพิจารณาเทรด buy ขึ้นไปได้นั่นเองนะครับอยู่ สาม โซนด้วยกันเนาะตีตรงนี้ชุดเพิ่มหนึ่งนะครับสังเกตเห็นว่ามี demand อยู่เหมือนกันเนาะก็จะมีอยู่ในกรอบ area ของ คิว เอ็ม ของเรานี่แหละเนาะตรงนี้นะครับก็วันนี้ก็ประมาณนี้แล้วกันนะครับทุกคนพิจารณากันให้ดีนะครับส่วนจุดที่เราจะ sell เนาะอยู่ข้างบนนู้นนะครับก็ถ้าตราบใดที่ สี่ ชั่วโมงเป็นเทรนขาขึ้นขึ้นไปนะครับและตรงจุดนี้นะครับเช็คสัญญาณโมเมนตัมแล้วมีโอกาสที่จะเกิดสัญญาณ overbought นะครับตรงชุดนี้เนาะเราจะต้องรอสัญญาณนะครับถ้าเกิดว่าราคาปรับตัวขึ้นมาจริงนะแล้วเราจะพิจารณาเทรด sell นะครับเราจะต้องรอสัญญาณนะครับในรูปแบบของการเทรด คิว เอ็ม Sell ลงมานั่นเองเนาะเพื่อความปลอดภัยในการเข้าเทรดนั่นเองนะครับเพราะฉะนั้นวันนี้จะพิจารณาหน้าเทรด buy เป็นหลักละกันเนาะเพราะว่ายังไปไม่ถึงนะครับ supply ข้างบนนู้นนะครับแต่ยังไม่ได้มีสัญญาณอะไรให้เรา confirm ในการเข้าเทรด sell ได้นั่นเองเนาะถ้างั้นวันนี้นะครับประมาณนี้นะก็เป็นยังไงกันบ้างครับทุกคนก็จะเป็นสัปดาห์นะครับรองสุดท้ายแล้วนะครับก่อนสิ้นปีแล้วก็เดี๋ยวสัปดาห์หน้านะครับทาง Bravo Trade Academy ก็จะเริ่มหยุด พักปีใหม่กันแล้วนะครับ แล้วก็เจอกันอีกทีนึงนะครับ ในช่วงของสัปดาห์ที่สองนะครับของเดือนเลยเนาะของเดือนมกราคมนะครับ แล้วเดี๋ยวมาเจอกันใหม่นะครับ ในช่วงของปีหน้านะทุกคนนะ แต่วันพรุ่งนี้นะครับ ถ้ามีแผนอะไรนะครับ ปรับเปลี่ยนมากจากเดิมกว่านี้เนาะ เดี๋ยวติ๋วจะมาอัปเดตให้แล้วกันนะครับ แต่ถ้าไม่มีนะครับ อาจจะไม่มีมุมมองเพิ่มเติมนับจากนี้นะครับ ก็ขอให้พี่ๆทุกคนนะครับ รักและสนุกกับการเทรดนะครับ วันนี้ขอตัวลาไปก่อนแล้วนะครับ สวัสดีครับ
ฝากถอนเงินง่ายครับในแอปพลิเคชันเลย
มีการแจ้งเตือนปฏิทินอีเวนต์ต่างๆ ที่จะเกิดขึ้นในตลาด
แอปเนี่ยจะคำนวณตัว เอส แอล และ ที พี มาให้ผมเป็นจำนวนเงินให้ได้นะครับ
ติดต่อ support ที่เป็นคนไทยนะคะ ได้ภายในแอปเลย
ผลิตภัณฑ์ของ XTB มีให้เลือกมากกว่า สองพันหนึ่งร้อย ชนิด
สำหรับเต้ยที่เทรดมามากกว่า แปด ปี บอกเลยว่าต้อง XTB เท่านั้นค่ะ